สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาแนะนำ Toyota Vios นะคะ รถบ้านแท้ปี ศูนย์สาม นะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ เครื่องเกียร์ดี สีสันรอบคันสวยงามนะคะ สภาพสวยๆนะคะทุกท่านราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมโอนนะคะ ราคานี้เลยนะคะทุกท่านถูกแล้วนะคะ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ Toyota Soluna Vios นะคะ ปี ศูนย์สาม นะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะ ตามรูปเลยนะคะ ห้องเครื่องก็มีนะคะทุกท่าน เป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อไปดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ หรือต้องการที่จะโทรคุยกับเจ้าของรถก่อนนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลสามารถทักเข้าไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ถ้าถูกใจสามารถที่จะโทรนัดกับเจ้าของล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ